คุณเคยเห็นคนที่ตายต่อหน้าหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันเป็นคนอื่น คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวคุณล่ะ คุณจะรู้สึกยังไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนัง สำหรับวันนี้ผมหยิบหนังไทยเรื่องพันเอกเด็กสุดขั้วมาให้ทุกคนนั้นได้ฟังกันครับ และขอแจ้งก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันมีเนื้อหาถึงความรุนแรง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผู้ชายคนนี้คือแบงค์ครับ ใช่ครับ ทั้งแบงค์ในชีวิตจริงและในหนังนั่นแหละ โดยแบงค์นั้นเขารักคนอยู่ทั้งหมดสองคนครับ คนแรกคือผู้หญิงที่เขารักที่ชื่อว่าซันนี่ อีกหนึ่งคนก็คือน้องชายแท้ๆของเขาที่ชื่อว่าบอมครับ แต่น้องชายในไส้ของแบงค์ดันหลงรักแฟนของพี่ชาย แถมเขายังกล้าขอต่อหน้าพี่ชายอีกด้วย คนอย่างแบงค์ที่รักน้องชายโคตรๆ เขาจึงยอมให้คนที่รักกับน้องชายครับ แต่มันคงไม่ถูกใจสำหรับซันนี่ เพราะว่าเธอนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่สิ่งของที่ยกให้กับใครง่ายๆ มันทำให้ซันนี่นั้นมองว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่ขี้ขลาด และเธอตัดสินใจที่จะออกจากกลุ่มของแบงค์และบอมครับ ด้วยความเป็นวัยรุ่น แบงค์นั้นคิดเพียงแต่ว่าสักพักซันนี่หายโกรธก็คงกลับมาเอง มันทำให้ในตอนดึกแบงค์และบอมมาล่องเรืออยู่กลางทะเล บอมได้ลงไปเล่นน้ำ โดยตัวของแบงค์นั้นก็ยังอยู่บนเรือ บอมได้ขอโทษพี่ชายของเขาที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ซันนี่นั้นต้องหายไป โดยเขานั้นคิดจะมอบสร้อยคอที่เขาสวมใส่อยู่ให้เป็นของขวัญเพื่อขอโทษซันนี่ แถมยังพยายามทุกวิถีทางให้พี่ชายเขาลงมาเล่นน้ำกับเขาด้วย แต่ว่าตัวของแบงค์นั้นเป็นคนที่กลัวน้ำ เขาจึงไม่ลงมาเล่นกับน้องชาย แต่อยู่ๆท้องทะเลอันสวยงามที่เงียบสงบก็กลายเป็นท้องทะเลที่เกรี้ยวกราดและมีพายุฝนเข้ามาอย่างหนัก ทำให้แบงค์นั้นบอกให้น้องชายของเขาขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ทันแล้ว เพราะว่าน้องชายของเขานั้นเกิดตะคริวกินที่ขา ทำให้น้องชายของเขานั้นค่อยๆจมลงไปใต้ท้องทะเล เมื่อแบงค์เห็นอย่างนั้น ในตอนแรกเขาคิดว่าน้องชายของเขานั้นแกล้งเล่น แต่ในเมื่อน้องชายของเขานั้นจมหายไปนาน ทำให้แบงค์ต้องกระโดดลงไปช่วย แต่ก็ด้วยกระแสน้ำที่แรง มันทำให้แบงค์นั้นช่วยน้องชายของเขาไว้ไม่ได้ เขาหยิบมาได้เพียงแต่สร้อยคอ ส่วนร่างของน้องชายของเขานั้นก็ค่อยจมลงไปใต้ท้องทะเล หลังจากเหตุการณ์นี้มันทำให้แบงค์นั้นมีปมภายในใจ มันจึงทำให้เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ตัดสินใจทำอะไรแผลงๆและเสี่ยงตายเพื่อลบปมภายในใจของเขา เขาได้ขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจตรงไปอย่างไร้จุดหมาย ในด้านของซันนี่เมื่อเธอแยกจากกลุ่มพวกขี้ขลาดสองคน เธอก็ได้มาอยู่กลุ่มใหม่ โดยหัวหน้ากลุ่มนั้นคือหนุ่มผู้ที่ชอบทำอะไรแผลงๆและเสี่ยงตาย ส่วนอีกคนมีชื่อว่าเหลียง เขานั้นได้ถือกล้องไว้ตลอดเวลา เขาคอยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา กลุ่มของหนุ่มนั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงตายและทำอะไรผิดกฎหมายมากมาย ไม่ว่าจะเมาแล้วขับ หรือว่าอยากทำอะไรเสี่ยงตายโดยการขับรถโดยไม่เบรกใส่รถบรรทุกจนรถบรรทุกนั้นต้องหลบเข้าข้างทาง ด้วยความคึกคะนองของพวกเขา เขาจึงไม่หยุดและท้าทายความตายต่อไป เขาได้เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาทำให้เขานั้นเหยียบคันเร่งแต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะหลบเลยมันทำให้หนุ่มนั้นตัดสินใจหักรถลงข้างทางและยอมพ่ายแพ้ให้กับคนบ้าอย่างแบงค์มันทำให้พวกเขาทั้งสี่คนต้องถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลแต่ก็ด้วยการที่หนุ่มและแก๊งของเขานั้นเมาทำให้เขานั้นต้องรีบหนีออกไปจากโรงพยาบาลและมันทำให้แบงค์นั้นเจอซันนี่อีกครั้งหนึ่งครับในเช้าวันต่อมามันมีการรวมตัวของคนที่รักการเสี่ยงตายและกิจกรรม extreme โดยหนุ่มถือว่าเป็นพระเอกของงานกิจกรรมที่หนุ่มทำนั้นก็คือแข่งงัดข้อโดยมีคนอย่างเหลียงนั้นคอยเปิดรับเดิมพันแต่ดูเหมือนว่าหนุ่มนั้นกำลังจะแพ้แต่เหลียงดันไปเปิดรับเดิมพันเพิ่มโดยเขานั้นได้รับเดิมพันก้อนใหญ่จากไอ้หนุ่ม dreadlock คนนึงแต่ว่าหัวหน้าของเขานั้นดันพลิกกลับมาชนะมันทำให้ไอ้หนุ่ม dreadlock คนนั้นรู้สึกโมโหเพราะคิดว่าเหลียงและหนุ่มนั้นโกงไอ้หนุ่ม dreadlock จึงได้ชักปืนออกมามาจ่อที่หน้าของหนุ่มและด้วยความกล้าพร้อมทั้งความคึกคะนองในตอนนั้นทำให้หนุ่มนั้นท้าทายหนุ่ม dreadlock ให้ยิงเขาเลยยิงกูสิแต่ความคึกคะนองและความบ้าของหนุ่มนั้นก็ค่อยๆหดหายไปเพราะไอ้หนุ่ม dreadlock นั้นค่อยๆเหนี่ยวไกมันทำให้หนุ่มนั้นกลายเป็นคนที่หน้าซีดและเหงื่อแตกทันทีครับแต่ในขณะนั้นก็ได้มีคนเข้ามาช่วยหนุ่มไว้ใช่ครับผู้ชายคนนั้นก็คือแบงค์แต่จากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เหลียงนั้นหมั่นหน้าแบงค์เป็นอย่างมากเหลียงพยายามท้าทายแบงค์ให้งัดข้อกับหนุ่มแต่แบงค์นั้นไม่สนใจแต่มีคำหนึ่งดันขึ้นมาคำที่ว่ามึงไม่กล้าละสิมันทำให้หนุ่มเลือดร้อนอย่างแบงค์นั้นต้องหันกลับมาและแข่งงัดข้อกับหนุ่มจนได้ในขณะที่กำลังงัดข้อกันอยู่ดีๆซันนี่ก็ได้เข้ามามันทำให้สมาธิของแบงค์นั้นหายไปและกิจกรรมงัดข้อของพวกเขาก็ได้จบลงแต่การที่แบงค์นั้นเข้ามาช่วยชีวิตหนุ่มมันทำให้ตัวของหนุ่มรู้สึกสนใจในตัวแบงค์เป็นอย่างมากเขาได้ชวนแบงค์ไปออกกำลังกายอย่างอื่นนั่นก็คือการออกกำลังกายตีนหรือเรียกง่ายๆสำหรับเราก็คือเตะฟุตบอลนั่นแหละครับในการเตะฟุตบอลนี้มันไม่ใช่การเตะแบบธรรมดาทั่วไปพวกเขานั้นมีทั้งการท้าทายการกระทบกระทั่งและเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องมันจึงทำให้การแข่งฟุตบอลชายหาดเกือบกลายเป็นมวยทะเลไปแทนแต่ทุกอย่างนั้นก็ได้จบไปได้ด้วยดีโดยแบงค์นั้นกำลังจะเดินทางกลับแต่ก็ด้วยการที่หนุ่มนั้นสนใจในตัวแบงค์แล้วทำให้หนุ่มนั้นชักชวนแบงค์ไปที่งานปาร์ตี้ส่วนตัวของเขาและแบงค์ตอบรับคำเชิญแบงค์ได้มาที่งานปาร์ตี้โดยพบกับหนุ่มโดยที่เขานั้นไม่ได้ใส่ใจและมองอะไรเลยนอกจากซันนี่แฟนเก่าของเขาเหลียงได้สังเกตพฤติกรรมของแบงค์ตลอดเวลาและมันทำให้เหลียงนั้นยิ่งโคตรไม่ชอบขี้หน้าแบงค์ขึ้นมาอีกและสำหรับซันนี่แบงค์ก็คงจะเป็นไอ้ขี้ขลาดคนเดิมที่เธอเคยคบและผ่านมาในตอนเช้าทุกคนนั้นเมาเป็นอย่างมากหนุ่มจึงได้พาแบงค์มานอนที่ห้องของเขาและคนที่เข้ามาพบภาพบาดตาบาดใจนั่นก็คือซันนี่ที่พบหนุ่มและแบงค์นั้นนอนด้วยกันทำให้ตัวของซันนี่นั้นรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่หนุ่มเลือกจะคบกับไอ้คนขี้ขลาดอย่างแบงค์และความลับของพวกเขาทั้งสองคนที่เคยคบหากันนั้นยังไม่มีใครรับรู้ แต่ซันนี่นั้นก็ไม่สามารถขัดใจหนุ่มได้เพราะว่าหนุ่มเลือกแล้วเลือกที่จะคบแบงค์เป็นเพื่อนและหนุ่มก็ได้พาแบงค์นั้นไปเปิดตัวที่งานแข่งรถโดยเขานั้นเปิดตัวว่าแบงค์นั้นคือเพื่อนใหม่พร้อมทั้งรับน้องใหม่โดยการให้แบงค์นั้นแข่งรถโดยให้เขานั้นเบรกให้ใกล้เส้นชัยมากที่สุดคนที่กล้าและบ้าบิ่นอย่างแบงค์น่ะเหรอจะยอมเสียหน้าเขาได้รับคำท้าของหนุ่มเขาได้ขึ้นไปแข่งรถและเขานั้นได้ทำสำเร็จเขาได้ดริฟต์รถเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดจนเขานั้นได้รับชัยชนะและมันทำให้ความสัมพันธ์ของหนุ่มและแบงค์แน่นแฟ้นขึ้นแต่มันดันอึดอัดสำหรับซันนี่และพวกเขายังได้ทำกิจกรรมที่คนธรรมดานั้นไม่ค่อยทำกันอีกต่างๆมากมายโดยที่แบงค์และหนุ่มนั้นก็ผลัดกันชนะมันยิ่งไม่ถูกใจสำหรับซันนี่เพราะยิ่งสองคนนี้สนิทกันมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งอึดอัดมากขึ้นเท่านั้นหนุ่มได้ขอบคุณแบงค์ที่เคยช่วยชีวิตเขาและไม่ลืมถามว่าทำไมถึงเข้ามาช่วยและแบงค์นั้นก็ได้ให้เหตุผลว่าเขานั้นไม่อยากจะเจอใครตายต่อหน้าอีกและในอนาคตแบงค์ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับหนุ่มในส่วนของตัวหนุ่มหนุ่มนั้นถือว่ามีอนาคตที่ดีเป็นอย่างมากแถมที่บ้านของเขานั้นยังถือว่าค่อนข้างมีฐานะและพร้อมจะส่งหนุ่มนั้นไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาแต่เรื่องความกล้าและบ้าบิ่นน่ะมันไม่มีใครยอมใครหรอกครับแบงค์และหนุ่มนั้นยังแข่งกันต่อไปพวกเขาผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะและก็ด้วยความคึกคะนองของพวกเขาทำให้พวกเขานั้นขโมยปืนออกมาจากสนามซ้อม แก๊งของพวกเขานั้นได้มาฉลองกันที่บาร์โดยพวกเขานั้นพยายามจะสั่งเหล้านอกกินเพราะพวกเขานั้นเป็นคนที่มีเงินมันทำให้โต๊ะข้างๆนั้นรู้สึกเขม็งเป็นอย่างมากพวกนั้นพยายามพูดแซะกระแนะกระแหนเพื่อหาเรื่องและเดินมาพยายามจะเอาเรื่องโต๊ะของหนุ่มหนุ่มที่เลือดร้อนโคตรๆจะได้ลุกขึ้นเขานั้นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับถึงแม้มันจะเอามีดมาขู่หนุ่มก็ไม่กลัวแต่แบงก์ก็ได้เข้ามาห้ามหนุ่มไว้พร้อมกับชักปืนยิงขึ้นไปบนฟ้ามันทำให้พวกนักเลงที่เข้ามาหาเรื่องเขานั้นเชื่องเป็นลูกแมวเลยแถมคนในร้านทุกคนนั้นก็ไม่มีใครอยู่อีกด้วยขนาดคนคิดเงินยังไม่อยู่เลยครับในเช้าวันต่อมาซันนี่ก็พยายามไล่แบงค์ออกไปจากชีวิตของพวกเขาแต่ระหว่างที่ซันนี่กับแบงค์กำลังมีปากเสียงกันอยู่นั้นหนุ่มก็ได้เดินเข้ามาหาแบงค์ทำให้แบงค์นั้นต้องเอาซันนี่ไปซ่อนในห้องน้ำเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดของเขาและเพื่อนแต่มันก็ไม่หลุดรอดสายตาของเหลียงครับแถมเหลียงนั้นยังได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ในขณะที่ซันนี่กำลังเดินออกมาจากห้องนอนของแบงค์อีกด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นกลุ่มนี้มันยังไม่จบเพราะว่าพวกเขานั้นวางแผนที่จะปล้นนั่นปล้นนี่หรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยถูกกฎหมายนักและการเช็คบิลกินข้าวของเขาทุกครั้งนั้นก็คือการใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แวะเติมน้ำมันโดยแบงค์นั้นสั่งเติมน้ำมันเต็มถังแต่เมื่อถึงเวลาจ่ายเงินแบงค์กลับจ่ายไม่ถึงสิบบาทพร้อมทั้งพูดคำว่าไม่ต้องทอนก่อนที่แบงค์นั้นจะรีบเหยียบเต็มร้อยออกจากปั๊มไปโดยที่เด็กปั๊มนั้นยังยืนงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันครับพี่แต่ยิ่งบ้าเพื่อนยิ่งชอบหนุ่มนั้นเริ่มชอบในตัวแบงค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เหลียงและซันนี่นั้นกลับไม่ใช่เลยเหลียงพยายามเตือนแบงค์ว่าอย่ากินบนเรือนแล้วขี้บนหลังคาเพราะเขาคิดว่าแบงค์นั้นจะมาแย่งแฟนเพื่อนของเขาและในตอนเช้าหลังจากที่พวกเขาส่างเมากันแล้วพวกเขาทุกคนก็ได้มาแข่งเจ็ตสกี แต่ว่าแบงก์ก็ยังคงไม่ลืมปมในอดีตที่เขานั้นไม่สามารถช่วยชีวิตน้องชายเอาไว้ได้ทำให้เขานั้นกลายเป็นคนกลัวน้ำและเมื่อเขาถูกแกล้งโดยซันนี่ทำให้แบงค์นั้นตกลงไปในน้ำทะเลมันทำให้แบงค์นั้นจมลงไปใต้ท้องทะเลในขณะที่เขากำลังจมอยู่นั้นภายในหัวของเขาก็มีแต่เสียงของน้องชายที่คอยบอกว่าให้พี่ชายของเองนั้นสู้อย่ายอมแพ้มันแบงค์จึงได้พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาแต่มันไม่สำเร็จแต่เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากหนุ่มที่กระโดดลงมาช่วยตัวของหนุ่มรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากที่ซันนี่ได้แกล้งแบงค์แบบนั้นและจะเกือบจะทำให้แบงค์นั้นตายแต่แบงค์ก็ได้ปกป้องซันนี่และเขายอมรับอีกครับว่าเขานั้นเป็นคนที่กลัวน้ำทุกคนในกลุ่มนั้นหัวเราะและรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากคนที่ทำอะไรบ้าๆและเสี่ยงตายแต่เสือกมากลัวน้ำทะเลแต่ไม่ใช่สำหรับซันนี่เพราะตลอดเวลาที่เขาคบกันเธอไม่รู้เลยว่าแบงค์นั้นกลัวน้ำมันจึงทำให้ซันนี่พาแบงค์มากระโดดบันจี้จัมป์และเมื่อพวกเขาโดดลงไปจนถึงผิวน้ำซันนี่ก็ได้กอดแบงค์เอาไว้แน่นภายในน้ำโดยที่เธอนั้นรู้สึกว่าจะเห็นใจแบงค์และความรู้สึกเก่าๆของพวกเขาคงใกล้กลับมาเต็มที่แล้วในด้านของหนุ่มนั้นก็ดันไปเห็นวิดีโอที่ซันนี่ออกมาจากห้องของแบงค์มันทำให้หนุ่มรู้สึกหัวเสียและรู้สึกไม่ไว้วางใจแบงค์เป็นอย่างมากที่คนที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนดันจะมาแย่งแฟนของตัวเองแล้วมันทำให้หนุ่มนั้นบ้าคลั่งครับเขานั้นได้มากระทืบคนที่เสพยาอยู่แถวนั้นในขณะที่กระทืบเขาก็ได้พูดถึงคนที่ทรยศเพื่อนและเมื่อเหตุการณ์นี้จบลงซันนี่และแบงค์ก็ได้มานั่งอยู่ที่ชายหาดโดยซันนี่ก็ได้ถามถึงบอมน้องชายของแบงค์และได้รับรู้ว่าตอนนี้น้องชายของแบงค์นั้นได้ตายจากไปแล้ว แบงค์จึงได้มอบสร้อยคอที่เขาพกไว้ให้กับซันนี่เพราะของชิ้นนี้บอมตั้งใจจะมอบให้กับซันนี่เพื่อเป็นการไถ่โทษซันนี่ก็ได้นั่งซบแบงค์อยู่ที่ชายหาดและทุกภาพทุกการกระทำมันอยู่ในสายตาของหนุ่มตลอดเวลาครับโดยหนุ่มนั้นคงคิดอะไรไม่ออกระหว่างเพื่อนกับแฟนของเขานั้นมีอะไรกันหรือไม่แต่ระหว่างที่กำลังคิดอยู่นั้นทุกอย่างก็ต้องจบลงเพราะเหลียงได้เข้ามาพร้อมกับเลือดที่อาบโชกเต็มตัวทุกคนนั้นได้วิ่งไปหาเหลียงแต่ว่าหนุ่มนั้นยังยืนอึ้งอยู่กับภาพที่เขาเห็นก่อนที่เขาจะตั้งสติได้แล้วไปหาเหลียงและพบว่ารถของเขานั้นได้พังยับไปทั้งคันทำให้แก๊งของหนุ่มนั้นต้องเอาคืนกับคนที่มาทำร้ายเพื่อนของเขาพวกเขาได้ยกพวกมาที่ปั๊มน้ำมันแห่งเดิมที่แบงค์นั้นไม่ได้จ่ายตังค์พวกเขาได้ทำลายทรัพย์สินของปั๊มน้ำมันและพยายามหาว่าใครเป็นคนทำเพื่อนของเขาพวกของหนุ่มและแบงค์ก็ได้กระทืบคนที่ทำร้ายเพื่อนของเขาแต่ในระหว่างนั้นในระหว่างที่แบงค์กำลังส่ายปืนไปมาไอ้คนที่ทำร้ายเพื่อนของเขานั้นก็ได้ชักปืนออกมาพยายามจะยิงแบงค์แต่เหลียงก็ได้ยิงตอบไปทำให้ไอ้คนนั้นมันตายไปและเหลียงก็ได้ช่วยชีวิตแบงค์ไว้ได้สำเร็จและมันทำให้ทุกคนนั้นต้องรีบเผ่นเพราะในขณะนี้เขาได้ฆ่าคนตายไปซะแล้วพวกเขาได้โทรให้ซันนี่นั้นมาช่วยโดยเธอนั้นเป็นคนที่ขับรถและพวกเขาพยายามหนีตำรวจโดยในรถยนต์นั้นมีสามคนนั่นคือซันนี่เหลียงและหนุ่ม ส่วนของแบงค์นั้นก็ได้ขับมอไซค์คู่ใจของเขาหนีตำรวจเช่นกันแบงค์พยายามหลอกล่อตำรวจให้ไปอีกทางหนึ่งในความคิดของหนุ่มนั้นก็คือแม่งชิ่งไปแล้วแต่ว่าแบงค์นั้นไม่ได้ชิ่งหนีตามความคิดของหนุ่มเขาได้ปลีกตัวออกไปและทำให้รถตำรวจนั้นเกิดอุบัติเหตุทำให้พวกเขาซื้อเวลาได้จนหนีรอดพ้นจากการตามไล่ล่าของตำรวจพวกเขาทั้งสี่คนได้หยุดและใช้ความคิดซึ่งก็ยืนกันอยู่คนละมุมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะยืนคนละมุมไปเพื่ออะไรซันนี่เป็นคนที่ระเบิดก่อนเธอได้มาต่อว่าเหลียงกับการกระทำสิ้นคิดของเหลียงแต่หนุ่มเองก็ได้บอกว่าการกระทำของเหลียงนั้นก็ได้ช่วยชีวิตของแบงค์ไว้ถ้าหากว่าไม่ทำแบบนี้แบงค์ก็อาจจะตายอยู่ที่ร้านแห่งนั้นแล้วแต่ยิ่งพูดคนยิ่งมีปมมันก็ยิ่งทะเลาะกันหนุ่มกับแบงค์ก็ได้ทะเลาะกันจนถึงขั้นต่อยกันเพราะว่าหนุ่มนั้นพูดไม่เข้าหูแบงค์เกี่ยวกับการแย่งแฟนเพื่อนแบงค์ที่ฟิวส์ขาดกระหน่ำต่อยหนุ่มอย่างหนักก่อนที่พวกเขาจะต้องหนีมาหลบอยู่ที่ชายหาดในตอนเช้าเมื่อแบงค์ตื่นขึ้นมาเขาได้เดินตรงไปหาหนุ่มและเหลียงโดยทันทีโดยเขาขอบคุณเหลียงที่ช่วยชีวิตเขาและขอโทษหนุ่มที่ระเบิดอารมณ์ใส่เมื่อคืนนี้ในด้านของหนุ่มเองพยายามขอร้องให้แบงค์พาซันนี่หนีไปด้วยส่วนตัวของหนุ่มนั้นจะอยู่กับเหลียงหนุ่มและเหลียงจากการที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ได้แต่กินเหล้ากินเบียร์โดยที่ไม่สนใจอะไรเพิ่มเติมแบงค์ได้มาคุยกับซันนี่เพื่อจะให้ซันนี่นั้นหนีตามคำขอร้องของหนุ่มแต่ว่าซันนี่เลือกที่จะอยู่กับเหลียงและหนุ่มครับแบงค์จึงได้จับมอไซค์คู่ใจของเขาและหนีมาแต่เพียงคนเดียวแต่เมื่อเขาหนีมาจนเจอด่านตำรวจทำให้เขานั้นคิดถึงและเป็นห่วงเพื่อนขึ้นมาเขาจึงกลับมาที่ชายหาดที่เดิมการกลับมาในครั้งนี้หนุ่มก็ได้ด่าแบงค์ว่าเป็นคนที่ทิ้งเพื่อนส่วนเหลียงนั้นก็ชักปืนออกมาเพื่อยิงแบงค์เพราะว่าแบงค์กับหนุ่มนั้นก็ได้ต่อยกันอีกแล้วต่อยกันไปต่อยกันมาต่อยกันท่าไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็ชวนกันไปปล้นและดีกันเหมือนเดิมครับความเป็นเพื่อนมันแน่นแฟ้งทำให้เขานั้นไม่สามารถตัดขาดจากกันได้หนุ่มและแบงค์ได้ตัดสินใจว่าในเมื่อมันหนีไม่พ้นแล้วพวกเขาก็จะทำอะไรให้มันเสี่ยงไปเลยดีกว่าพวกเขาทั้งสี่คนจึงตัดสินใจมาดูลาดเลาที่ธนาคารเพื่อคิดที่จะปล้นธนาคารแต่ระหว่างที่กำลังตัดสินใจอยู่นั้นหนุ่มก็ได้พูดขึ้นมาครับว่าตัวเขานั้นก็มีความคิดที่จะหนีเหมือนกันมันทำให้ทุกคนนั้นตัดสินใจที่จะไม่ปล้นธนาคารแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหลียงเหลียงเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นและมันทำให้รถของพวกเขานั้นพุ่งชนเข้าไปในตัวของธนาคารในธนาคารแห่งนี้มีตำรวจอยู่ตำรวจพยายามเรียกทุกคนลงมาเพราะคิดว่านี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและเมื่อทุกคนนั้นลงมาทุกคนนั้นไม่มีอาวุธยกเว้นเหลียงเหลียงได้ชักปืนออกมาและยิงสายไปทั่วธนาคารมันทำให้ทุกคนนั้นต้องรีบขึ้นรถและหนีออกไปแต่ว่าในขณะที่หนีตำรวจก็ได้ยิงใส่รถของพวกเขาและพวกเขาก็พยายามขับรถเพื่อหนีการตามไล่ล่าของตำรวจอีกครั้งถึงแม้ว่าจะถูกล้อมขนาดไหนแต่หนุ่มก็สามารถหาทางแหวกออกมาได้แต่อยู่ๆหนุ่มก็ได้หยุดรถทุกคนในรถได้แต่งงว่าเกิดอะไรขึ้นหนุ่มจึงได้หันมาหาแบงค์แล้วบอกกับแบงค์ครับว่าเขานั้นขอฝากซันนี่ไว้กับแบงค์และหนุ่มยังชมแบงค์ว่าแบงค์นั้นเป็นคนที่โคตรเจ๋งเลย ก่อนที่หนุ่มนั้นจะสิ้นใจคาพวงมาลัย เพราะว่าเขานั้นถูกยิงมาจากธนาคาร ทุกคนพยายามปลุกหนุ่มให้ตื่น โดยแบงค์นั้นได้ออกมาจากรถ และอุ้มตัวของหนุ่มออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจ แต่เหลียงนั้นดันชักปืนขึ้นมาเพื่อยิงต่อสู้กับตำรวจ ทำให้ตำรวจต้องป้องกันตัวโดยการยิงตอบ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันทำให้แบงค์เห็นคนตายต่อหน้าของเขาถึงสองคน และทั้งสองคนนั้นคือเพื่อนของเขา หลังจากเหตุการณ์นี้แบงค์ยังคงต้องชดใช้กรรมในคุก และสิ่งที่เขาก่อ และเมื่อตัวของเขาเริ่มโตขึ้น เขาก็คิดได้ว่าวัยรุ่นนั้นมีทางแคบๆให้เดิน และหลายคนเลือกก้าวเดินตามความคึกคะนองของตัวเอง แต่สำหรับบางคน พวกเขานั้นไม่มีโอกาสครั้งที่สอง สำหรับผู้ใหญ่ในวันนี้ อย่าลืมทางแคบๆที่คุณเคยเดินในวันนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องพัน X เด็กสุดขั้ว ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดอะไรผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับ